จะคลอดแล้วลัคกี้ อุ้ย อุ้ย สงสารมันเนาะ
ขอโทษนะ ตอนนี้ก็ลัคกี้ก็เหมือนจะคลอดนะครับ <laughs> น่าจะใกล้คลอดแล้วแหละ ร้องเรียกทั้งวันเลยอ่ะวันนี้ร้องแบบเสียงแปลกๆอ่ะ เร็วๆเบ่งออกมาเลย อึ๊บอึ๊บเลยอึ๊บเบ่งเลย ไหวไหมไม่ไหวบอกป้าหน่อยป้าพาไปผ่าถ้าคลอดธรรมชาติไม่ได้เราก็ต้องผ่าให้น้องนะครับ เอาเร็วเบ่งเร็วอึ๊บเร็ว ลัคกี้ หืม หืม ทำไม ก็คลอดดินี่ไงป้าก็อยู่นี้แล้วคลอดเร็ว เร็ว เร็วเบ่งเร็ว เร็ว ทิชชู่ทิชชู่
จะคลอดแล้วเหรอ
มันไม่ยอมให้ไปไหนเลยอะ
จะคลอดแล้วลัคกี้
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูลุกหนีไปนะเดี๋ยวดูคนลุกหนี มา อ่ะ ปะ โอ้โหอะไรเนี่ยจะคลอดก็คลอดสิ ต้องให้อยู่ด้วยตลอดเลยอะไรวะ
ลัคกี้บอกไม่ได้ขี้
เบ่งปุ๊บขี้ออก
ลัคกี้บอกไม่ได้เบ่งอึ
เพราะว่ากล่องเล็กไปเดี๋ยวไปหากล่องใหม่กัน เบ่งแล้วลูกเบ่งเบ่ง
โอ้ยเลือดออกแล้ว
เบ่งแล้วลูก เบ่งเบ่ง
ลัคกี้
เบ่งแล้วอื้ออื้อเลย ออก เบ่งแล้วลูกป้าอยู่นี่ป้าอยู่นี่ไหนมันรอ
แสดงว่าใกล้คลอดแล้วถ้าเลือดออก
มันรอ <laughs> เขากลับมาเอาเบ่งแล้วอื้อเลย อื้อ
อ้าวไปไหนอะ โอ้อาคลอดได้แล้วลูก มาเร็ว
มานี่มา
มาลัคกี้
มาลักกี้มา
มาเร็ว
มาลักกี้มานี่ มาเร็ว เป็นอะไร คลอดเร็วคลอดเร็วป้าอยู่นี่ป้าอยู่นี่เบิ้งได้ไปไหนอ่ะ เร็วเร็วเร็ว เห็นไหม
เห็นเนี่ยว่าเลือดแต่มันไม่ออกอ่ะมันไม่ยอมเบ่งอ่ะ
อึ๊บเลย เบ่งแล้วลูกเบ่ง
เบ่งแล้วลูก ตอนนี้ก็ย้ายน้องออกมาไว้ตรงนี้เราก็โทรหาผู้เชี่ยวชาญด้านการคลอดแมวก็คือน้องดูไหมเขาเปลี่ยนชื่อแล้วไหนน้องดูไหมทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะ
<laughs> เพราะว่าน้องดูไหมเขามีแมวประมาณ24ตัว
ไหนมันเป็นยัง
อ่ะให้ดู
เออเออเออใกล้แล้วใกล้แล้ว
จริงเหรอ
เนี่ยน้องค่ำ
อุ้ยลัคกี้เราคลอดแล้วว่า
เดี๋ยวหมดมาจากไหนก่อนเอามา เดี๋ยวลูก เอามา เดี๋ยว
เบ่งแล้ว เนี่ยมันก็เลียอยู่อย่างเงี้ย
แบบนั้นแหละมันจะเลียตลอดตลอดอะ
ไอ้อ้วนไปเลย
เรามาทายกันดีกว่าว่ากี่ตัว
มึงอะทายมาเพราะว่ากูรู้แล้วว่ากี่ตัว
สี่ตัว
เอาไปเอ็กซเรย์มา
ทั้งหมด3ตัว
หรอ
เออ3ตัว
เอาแล้วอึ๊บมันจะดูนะว่าตัวแรก
เธอมันเหมือนลุงอ้วนเลยอะ
เกิดกี่โมง
เหมือนลุงอ้วนเลยอะที่เป็นลิงอะ
เออเบ่งเลยป้าอยู่นี่
เฮ้ลัคกี้สู้ๆลัคกี้สู้ๆ
ขอดูบ้างสิ
A few moments later.
อ้าว
แล้ว
ไอ้ฟิล์มคลอดลูก
แล้ว
แมวคลอดลูกไม่ใช่กูคลอดลูก
เบ่งออกมาเบ่งออกมาลูกเบ่งออกมาลูก
ลัคกี้สู้
ลัคกี้นะ แล้ว
ๆเออมันเบ่งอยู่อะ
มีจริงๆต้องเตรียมด้ายไว้ด้วยนะถ้าสมมติว่าแม่มันไม่กัดรกอะต้องผูกตรงสะดือแล้วก็ตัด
อันนี้ก็คือคุณหมอไม้นะครับก็แนะนำมาว่าให้เตรียมแอลกอฮอล์แล้วก็นี่ที่ตัดแต่เดี๋ยวถ้าเกิดอันนี้ตัดไม่ออกเดี๋ยวเราจะมีใบมีดอยู่นะครับผมใบมีดโกนหนวดน่าจะคมกว่าเอาไว้ตัดรกของน้องๆใช่ถ้าเกิดมันไม่กัดด้วยตัวของเอง
ถ้าเกิดมันไม่กัด
เดี๋ยวเบง เบงเลยเบงเลยอึ๊บอึ๊บ
เอายัง
รอดูไปสักพักนึงนะครับถ้าเกิดว่าเบ่งไม่ออกจริงๆเราจะต้องพาไปโรงพยาบาลให้คุณหมอผ่าออกให้ คุณหมอบอกว่ามีโอกาสที่จะไม่ออกเพราะว่าพ่อเขาตัวใหญ่
เกี่ยวอ่ะ
เกี่ยว
ลูกตัวใหญ่อย่างเงี้ยเหรอ
เชิงกราน ของลัคกี้เล็กใช่ลูกตัวใหญ่เพราะพ่อตัวใหญ่แต่ลัคกี้ตัวเล็กกับฟอร์จูนแต่ก็เล็กไม่ได้เท่าไหร่อ่ะแต่คิดว่าน่าจะออกตามปกติเพราะมันคือแมวข้างถนน
อืม
<laughs> ซึ่งต้องแข็งและแกร่งอยู่แล้วนะแล้วอืดคือรับรู้ได้เลยว่าเบ่ง เด็กๆถึงเวลาออกมาได้แล้วอืดเลย หนูจะอยู่ในท้องแม่ตลอดไปไม่ได้นะ
ออกยัง
หัวโผล่ออกมาแล้ววะ
ใช่เหรอ
นี่หัวน้องดูลิ้นดิ ดูดินี่หัวน้องนะ <laughs> หัวน้องโผล่มาแล้ว ดูนะ
จูจูลัคกี้ เก่งมาก อะไรออกมาแล้วนะนิดนึงอะ
ปากกับลิ้น
ฮะ
ปากกับลิ้น
ใช่เหรอ
นี่ไงนี่ปากมันกับลิ้นลิ้นจะตัวเล็ก
ใช่เหรอเธอ
ใช่
โอ้แล้วกว่ามันจะคลอดได้3ตัว
ตัวแรกไปตัวที่สองตัวที่สามเนี่ยง่ายละไปแล้วลูก แล้ว
จูจู อาจูนให้กำลังลัคกี้
แล้ว
<laughs> ให้กำลังใจลัคกี้เร็ว จูจูไปเบ่งเร็ว
1 2 3
อุ้ย ออกแล้ว อุ้ย รอดไหมอ่ะ ทำไมไม่กระดิกเลยอ่ะ เหมือนไม่รอดเลยอ่ะเธอ โอ้ยไม่รอดอ่ะ มึง
ออกมาแล้วเหรอ
ออกมาแล้วแต่ตัวแรกตายอ่ะดูดิเห็นป้ามันไม่ขยับเลย
ตัวมันเย็นป้าลองจับดิ
อุ่นตัวอุ่นตัวอุ่น
ลองปั๊มหัวใจน้องดิ
ปั๊มยังไงอ่ะ
เอานิ้วจิ้ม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 อ่ะเผื่อน้องแบบจะได้สำลักน้ำออกมาเอานิ้วจิ้ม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 เออ
แต่เหมือนน้องไม่มีตา
ยังไม่เปิดตา
ลองปะ
ไม่ลองไม่อะไรเลยนิ่งกิ๊บ
วางไว้ให้แม่มันก่อนก็ได้ ถ้ามันไม่รอดแล้วอ่ะแม่มันไม่รู้หรอกว่ามันตายอ่ะ มันไม่กระดุกกระดิกแล้วอ่ะ
มันไม่กระดุกกระดิกตั้งแต่ออกมาเลยไม่กระดุกกระดิกอะไรเลย
แสดงว่าน้องน่าจะแบบว่าเสียระหว่างแบบในท้องหรือไม่ก็ระหว่างออกมา
อืมอืม
อีกสองตัวอาจจะรอดก็ได้
อืม อันนี้ก็พยายามยื้อชีวิตให้ถึงที่สุด น่าจะสำลักน้ำอ่ะเพราะว่าตอนออกมามันน่าจะไม่ได้ออกมาพร้อมน้ำคร่ำปะมันต้องออกมาเป็นยังไงวะแบบมีถุงน้ำอยู่ก่อนใช่ปะ
ถ้าเป็นถุงแบบบางๆใสๆ
แต่เนี้ยคือออกมาเป็นตัวเลย น่าจะถุงมันน่าจะแตกตอนอยู่ในน้ำ ไม่เป็นไรลัคกี้อีกสองตัวต้องรอดนะ ดูมันมองดิ
ตัวนี้ขาวมาก่อน เ
ว้ายตัวนี้รอด
มาเร็วมาเร็ว
เร็วๆลัคกี้นิดเดียวลูกเสียงเป็นอะไร <laughs> ตื่นเต้น
ไอ้ตัวนี้ขาวจั๊วเหมือนกัน
ลัคกี้ลัคกี้นิดเดียวลูกตัวนี้ดิ้นแล้วลูกนิดเดียวอีกนิดเดียวลัคกี้ ว้ายว้ายเธอ
เร็วลัคกี้เร็ว
เมื่อกี้นิดเดียวอุ้ยจะรอดไหมอ่ะแต่น้องดิ้นนะมึง ออกแล้ว
เออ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 ้
เย โอ้โอ้ดีใจ
แสดงว่ามันไอ้นี่น้ำอยู่ไง
อุ้ยมีเสียงด้วย
เฮ้ย ร้องแล้วเนี่ย
<laughs> เธอดูฟอร์จูนดิ
หน้าเลย
ฟอร์จูนงงเหรอ
เออมานั่งมองใหญ่เลยมึง โอ้ยมึงกูแบบเหนื่อยมากหายใจไม่ทั่วท้องเลยอ่ะครั้งแรกในชีวิตกูไม่เคย <laughs> มึงมันลุ้นมากโอ้ยรอดแล้วอ่ะดีใจอีกตัวหนึ่งก็ต้องรอดนะ ตัวใหม่มาแล้ว
ไวไปไหนเนี่ยยังไม่เสร็จเลย
โอ้ยตัวใหม่รอดไปมึงตัวใหม่ดิ้นตัวใหม่รอด
ขาวหมดเลยว่ะ
เชื้อฟอร์จูนแรงไง
ไป เลย
ตัวสุดท้ายแล้ว
เบงเบงเร็ว
ออกมาแล้วไม่ <laughs> ว้าย
ชีวิตเลย ตัวนี้ป้าก็ขอลบเหมือนกันนะ เมียหัวก่อนลูก
ให้มันหายใจก่อน ตัวนี้ดูเหมือนน่าจะดื้อนะร้องตลอดเลย ดีใจอ่ะ เสียดายอ่ะ ไม่น่าตายเลย หนึ่งตัว
ขาวหมดเลยทั้ง3ตัว
ทำไมขาวหมดเลยวะ
มันเก่งไง เอาไปเลย1นิ้วโป้ง2นิ้วโป้งเอาไปเลย
ฟอร์จูนตอนมาแรกๆขาวจั๊ว
ดูมันนั่งมองดิ
เหมือน
สีมันอาจจะเข้มขึ้นหรือเปล่า
ให้กำลังใจเหรอ
ถ้ามันมีลายเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆขึ้นมาเอง
ฟอร์จูน
ลูกหนูอะ ป้าขอโทษนะป้าช่วยไม่ได้
สงสารมันเนาะ
ขอโทษนะ ป้าพยายามดีที่สุดแล้ว ขอโทษ ขอโทษจริงๆนะลูกนะ
ต้องลองแล้ว อย่างน้อยก็รอด2ตัว
เขาอยากให้มันรอด3ตัว
เขาก็อยากให้มันรอด3ตัว ไม่เป็นไร
เอาไปผัดเผ็ด เอาไปผัดเผ็ด
ไม่เอา สงสารมันเนาะ
เป็นเพราะเธอเลย
เป็นเพราะเขาเลยอ่ะ
เธอไม่ท้องแทนลัคกี้
เอาเป็นว่า อย่างน้อยมันก็รอด
พยายามเบี่ยงให้ขำมัน
ก็
ขำไม่ออกเลย
คลิปนี้ก็จบคลิปเลย <laughs> จะได้ไม่เศร้าไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็ยังมีลูกมัน2ตัวก็คลิปนี้นะครับทุกคนก็ทำคลอดลัคกี้ครั้งแรกฟิล์มกับพี่บิ๊กก็พยายามที่จะให้น้องรอดได้มากที่สุดแล้วเท่าที่จะทำได้เพราะว่าเราก็ไม่เคยมีประสบการณ์แล้วเราก็ทำเต็มที่แล้วแต่น้องออกมาน้องก็ตายเลย ก็ยังไงนะครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ฟิล์มกับพี่บิ๊กด้วยนะครับส่วนน้องเดี๋ยวเราเอาไปฝังเนาะ เสียใจ มาก
ไปอยู่ดาวแมวนะลูกนะ คนเก่ง
เปลี่ยนที่นอนให้ลัคกี้แล้วทุกคนนี่กว้างมากแล้วก็น้องกำลังหานมดูดแล้วลัคกี้เหนื่อยมาก
จุ๊บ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 เลยนี่เสียงไหม
ดูหน้าลัคกี้เหนื่อยมากเลย
<laughs> สภาพ
บ๊ายบายโตไวๆนะเจอกันคลิปต่อไปนะครับ